ถาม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 
เบเบ
ถาม
คีจู ตาลาลา คีจู เบเบ คีจูในเราก็รักเธอแต่ว่าไม่แล้วเมื่อก่อนในเราก็ชอบเธอแต่ว่าไม่แล้วฉันก็เป็นของเธอแต่ว่าไม่ละ แต่ว่าไม่ละเอ้ยแต่ว่าไม่ละแค่อยากเรียกเธอที่รักเธอไม่ต้องมารักเห็นไหมที่ใจมันคิดถึงเธอ อะไรอยากให้เธอ
เฮ้ยรีมิกว่ะ
รู้ I wanna love you เปลี่ยนเพลงดีกว่า ไปครับผมฝากไอจีหนะครับผม
อ่า N A T H A D E J ครับณัฐเดช
แต่ว่าสามารถกดตรงนี้ได้ตรงนี้ตรงนี้บอกเขา
โอเคครับ คืออะไรอ๋อมันกดข้างบนได้ครับผมใครที่แบบว่า
ได้ มันจะลิงก์ไอจีได้เลย
อ๋อโอเคโอเคฮะโอเคฮะ
ไปครับหมดเวลาของคุณแล้วไปบ๊ายบาย
โอเคฮะโอเคครับบ๊ายบาย
อยากคุยกับพี่อ่าน โอ้ยอยากคุยกับพี่อ่านเหรอ
เออลองดูดิพี่อันเข้ามาดูหรือเปล่า ลองมาดูดีกว่า
เฮ้ยพี่อ่านเขามาดูหรือเปล่าเนี่ยพี่อ่านเขามาดู